อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยผม SUNSUN นะวันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คนะ Euro Best เอ็กซ์ ไอ นะครับแพ็คนี้เลยโอ้โหวิลเลียมนะครับ
Okay.
ดานี่โอโมโรดี้ยาเมามูเซล่าชอเบลลุยคูเรยาซาลิบากวอลเกอร์โอ้โหขอสักตัวขอสักตัว มาให้หน่อยเลย นะเดี๋ยวผมจะ ขอทีละสองแล้วกัน นะผมขอทีละสองตัวแล้วกันเอ้ยทีละสองใบขออภัย ทีละสองใบใบดู work ไหม นะครับขอแค่ต่ำๆขอแค่ ห้าร้อย เอ็ม พอ นะครับ ไม่หวังอะไรเยอะว่าขอแค่ ห้าร้อย เอ็ม แล้วขอให้เนี่ยไอ้สิบแพ็คเนี่ยขอให้มัน work ก็พอ นะครับท่านผู้ชมทุกคน นะเดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันเลย นะครับไปสองใบแรกไป อันนี้น้ำจิ้ม เนี่ยช้าดิ สองแสงไปหนึ่งแสง สองแสงไปวอล์กก่อนวอล์กก่อน วอล์กแล้ว สเปนสเปน พี เอ เอ็ม มาเคตัวหนึ่งเก้าสาม เก้าสามเก้าสองมา ไม่กินนะ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะไอ้น้องโอ้โหอะไรวะ ไปกันต่อไปกันต่อ จะถึง ห้าร้อย เอ็ม ป่ะวะ อ่ะเพลงมา กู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 เลยาเรียกเพื่อนนะกูกูเลยาลูก ไป เฮ้ยสเปนมาก่อน เก้าสี่สองตัว ไม่ใช่มึงสิ จะเอาสเปนจะเอาสเปนครับผมสเปนอ่ะอังกฤษอังกฤษเนี่ยอังกฤษน่ะรู้จักอังกฤษไหมอังกฤษอ่ะอังกฤษครับผมอังกฤษก็ได้วอลเกอร์วอลเกอร์ก็มาหน่อยสิโอ้โหอะไรวะ สี่ใบแล้วนะเนี่ย ครูครูเรียกเพื่อนก็ไม่มาวะ ไป อีกสักรอบดิครูครู นิโควิลเลียม ยาเมา โรดี้ โรดี้ เสียงหลอน <laughs> โอ้มาเกมไม่โผล่เก้าโอ้โห ยังไม่ได้ถึงไม่ถึงร้อยเอ็มเลยนะตอนนี้ทุกคนนะ หกใบละ หกใบยังไม่ถึงร้อยเอ็มเลยวะ ไปกันต่อ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปหวั่นสิ ทีเผลอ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 เอาว่ะมา สเปน
โอ้ยเข็มปีเลยน้องโอ้ย
เก้าหกยังไม่โผล่เลยแปดใบแล้ว จะไม่โผล่จริงเลยเหรอวะ ต่ำๆขอพวกวอลเกอร์ก็ได้เนี่ยวอลเกอร์มูเซล่าเนี่ย เนี่ย นี่ขอสักหน่อยเนี่ยสักตัวเนี่ยสักตัวในหน้าเนี่ยมาให้หน่อยสิวะก่อนการันตีเนี่ย กูจะลองแล้วนะ สองแสงครับผม ยังเชื่อสองแสงอยู่ วอล์ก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 สเปนสเปนสเปน ร้อยยี่สิบหก เอ็ม ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวมันก็ได้เฮไม่สุดไงนึกออกไหม อ่ะจบแล้วครับผม จบละจบละอันนี้แพ็คนี้จบแล้วนะ แปดพัน เอฟ ซี ได้มาประมาณเกือบ สองร้อย เอ็ม มั้งเกือบ สองร้อย เอ็ม ถ้าไปยงไปย่อยพวก แปดแปด แปดเก้า อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง
Okay.
การันตีนะครับคือใบนี้เลยใบความหวังเลย นะครับผมขออยากได้นะร้อยหนึ่งเนี่ย หรือไม่ก็ยาเมาเว้ยผมอยากได้นะยาเมานิโควิลเลียมดานิโอโม โรดี้ ที่อยากได้เลย อย่างน้อยมันก็ต้องมาหน่อย นะครับโอ้ยเหี้ย อี เอ กินเต็มถ้าไม่มา กี่แสงกี่แสง นิโควิลเลียม ขอฮาฮาเฮลั่นลั่นหน่อยวะหนึ่งแสง สองแสง สามแสน สเปนมาก่อน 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 ฝรั่งเศส ไอ้เฮียไม้ไม่ยองเหรอ ต้องดักขายหน่อยสองสองร้อยสามร้อย สามร้อย เอ็ม สามร้อยกว่า เอ็ม ไม่ถึงห้าร้อย เอ็ม ไอ้พวกนี้ไปย่อย แต่คุ้มว่าคุ้มไม่สุดว่ะ ไปลองหาเปิดกันได้ทุกคนนะ ไอ้ ลอง ลองให้ ส้นตีนจริงเลยนะ โอ้ย แล้วทำไมมาขายไม่ได้วะ ขาย ขายได้เสือก เสือกไม่มา แพ้ขายไม่ได้แม่งเสือกมา